โอ้ยซอยบางๆเลยเห็นบ่
บาง
โอ้เนื้องามครับพี่น้อง
บ่ต้องห่วง
สูตรสำเร็จเลยมื้อนี้ อันนี้ก็ บีขมๆเลยพี่น้อง
ห่วยมือแพงมาแท้หน่อยมือแพงขนาดมาแท้หน่อย โอ้
โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าเพียเนาะ
บางคำไหน
ฮ้อนๆเลยโอ้เพิ่นเฮ็ดสุกมาตอนนี้คือดีแท้วะ
พุ่นเด้พุ่นเฮ็ดสุก
โอ้ว่ะ ก็ว่าอยู่ เด้อพี่น้อง
คือพ่อว่าดีวะผู้หนึ่ง
เบิ่งแหน่โอ้ย
ปวงเลียงปวงเลียงอยู่นั่น
คือสิ เนี่ยงามครับงามดี แม่งวันหลายครับ เนี่ยครับพี่น้อง
เออนี่ล่ะกินได้กินโลด
โดนๆพ้อกันเทื่อนึงขึ้นมา
เมียน
ปีใหม่
แนวที่กินได้กินเลยเด้กูกินบ่เป็นนี่ล่ะ
เบิ่งกันนะข่อยก็บ่เป็นคือกันค่ะ
แซ่บๆนำ
กู
ข่อย
กันครับ
ก็กินบ่เป็นน่ะ
สิลองเบิ่งคือกัน
บ่เป็นกับเบิ่งครับเบิ่งครับบ่กินบ่เป็น
มันสะอาดไปเดือดตึง
โอ้ย
สะอาดสะอาดแล้ว
สะอาดแล้ว
เป็นไง
มึงเห็นคือเขาในต้น
นี่ ดูเสียงยำไง
โอ้ยเดี๋ยว เอาโซ่ว่าไงน่ะ
พนักงานโรงพยาบาลการันตีพร้อมเด้
เมืองพี่น้องอันนี้น้ำเจี๊ยกห้วยกะ หัวตะมาหอดร้อยเอ็ดพี่น้อง <laughs> ก็เลย
เก๊กห้วยดิอุ้ยบอกดีค่ะ
สุดยอดเลยมื้อนี้
แงบแงบ้
โอ ยงามงาม
เหนียวเลยแม่งเหนียว
งามงามเลยงามงามเลย
เออ
แก้ว
เอาไปให้ลุงเรากินน้ำแดงมาพันตับนั่นน่ะ
นี่ครับพันตับ
เป็นเลือดล่ม
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้ยเป็นเลือดล่มแล้วนะ
คุณหมอตอบมาแล้ว
มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับ ครัวเกษตร อินดี้มื้อนี้มาเยี่ยม พี่น้องอยู่ทางร้อยเอ็ดครับ เนื้อสันงามๆเลยพี่น้อง เบิ่งๆเนี่ย <laughs> โอ้
อุ้ยบ้านกูจะเป็นเคียงมึง
ไม่เห็นนนปะ
เดี๋ยววิดีโอจะบ่ายกันเด้อ นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
ไปว่าท่านเด็กโอน
มันก็ไปได้คือกันน่ะ เออ มันก็ไม่ได้ว่าแม่นไปได้เสยอ่ะเขาเอื้อนน่ะ คนแอบไทยเด้อเออมึงหามหันหน้าเลยคนแอบไทยเด้
นี่ต้นไป ปรับ ตัวเด้อนะ
หลอดไฟเสียหลอดนึงไปซื้อ
คนแอบไทยเด้อ
หลอดนี้
งอนนุ่มเหรอ
เบื่อสังเกตเงี้ย
เห็นมันก็งอนน่ะหัวกล้วยเหยเกี่ยวเอียงอ่ะ
เป็นชั่วโมงกว่าดิ
เยี่ยมเออที่เดียวกูบกเลยอ่ะ
มันก็ลุกตึงตังขึ้น
เอาหามเอ้ยกูลืม มันออกเลยว่ะ
ลุกตึงตังขึ้นไปกินกินไปได้กันเรื่องหาง
เป็นกันเรื่องนี่แบบนี้เห็นนี่
ปาก